สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเทรนด์ในการรักสุขภาพกำลังมาแรงมากๆ สาวๆหนุ่มๆนะคะ ก็อยากมีหุ่นที่เป๊ะที่ปัง อย่างสาวๆนะคะล่องสิบเอ็ดต้องมา สะโพกต้องมาจริงไหมคะ แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าการที่เราจะปั้นหุ่นให้สวยเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เราออกกำลังกายอย่างเดียวนะคะ เราต้องดูแลในเรื่องของอาหารการกินควบคู่ไปด้วยค่ะ ต่อให้เราออกกำลังกายมากแค่ไหนก็ตามนะคะ เราควบคุมน้ำหนักแบบผิดวิธี ไม่ดูแลในเรื่องของอาหารการกินไม่มีทางค่ะที่หุ่นจะดี หุ่นจะฟิตจะ firm แน่นอนนะคะ วันนี้ลิต้าก็เลยมีตัวช่วยดีๆมาบอกต่อค่ะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ เป็นอกไก่ปั่นนั่นเองนะคะ ตัวนี้เขาจะช่วยสร้างกล้ามเนื้อควบคุมน้ำหนักค่ะ แล้วก็สามารถดื่มแทนอาหารได้เลยนะคะ อิ่มอยู่ท้องแล้วก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ
นี่เลยนะคะ อกไก่ปั่นเขามี สี่ รสชาติค่ะ ขนาด สามร้อยมิลลิลิตร ได้แก่โยเกิร์ตผลไม้รวม รสสตรอเบอรี่โยเกิร์ต รสส้มโยเกิร์ต แล้วก็โกโก้ดัทค่ะ ใช้ผลไม้แท้นะคะ รสชาติอร่อยดื่มง่ายมากๆค่ะ มีโปรตีน สามสิบถึงสามสิบห้า กรัมต่อขวดนะคะ เพิ่มมวลกล้ามเนื้อได้เร็ว low fat มีสารอาหารครบ ห้า หมู่ ช่วยควบคุมน้ำหนักอย่างปลอดภัยค่ะ
อกไก่ปั่นดื่มเวลาไหนดีที่สุดนะคะ หนึ่ง หลังตื่นนอนค่ะ ช่วงเวลานี้นะคะ จะช่วยชดใช้โปรตีนที่ถูกใช้ตอนหลับค่ะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกอิ่มนะคะ ไม่อยากอาหารระหว่างวันด้วยค่ะ สอง ก่อนออกกำลังกายค่ะ เขาจะช่วยเตรียมความพร้อมให้กับร่างกายนะคะ แล้วก็ทำให้ออกกำลังกายได้นานขึ้น สาม หลังออกกำลังกายค่ะ จะช่วยซ่อมแซมนะคะ แล้วก็ป้องกันการสูญเสียของกล้ามเนื้อค่ะ และ สี่ ก่อนนอนค่ะ ร่างกายจะใช้ฟื้นฟูซ่อมแซมและเสริมสร้างกล้ามเนื้อค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนเขาก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยค่ะ สั่งซื้อ สิบห้า ขวดตอนนี้นะคะ จัดส่งฟรีเลยค่ะ พื้นที่กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะคะ หรือว่าสั่งซื้อ สิบสอง ขวดค่ะ ได้ส่วนลดค่าส่งทันทีเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศนะคะ เขาจัดส่ง Grab Express นะคะ สั่งปุ๊บส่งปั๊บได้รับสินค้าทันทีเลยค่ะ ลองไปหาซื้อดื่มกันนะคะ ดีมากๆเลย อกไก่ปั่นแชมเปี้ยนชิคค่ะ นี่เลย